ตัวนี้เป็นเครื่องล้างจานของ Bosch ที่ขายดีที่สุดในโลกนะครับ เอาตรงๆผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันครับ ที่นี่เป็นสาขาแรกสำหรับ BoschLivingStudio นะครับ ร้านจะอยู่ที่ปาร์คบางนาครับ คือถ้าพูดถึง Bosch เนี่ยเราจะคิดถึงเครื่องมือพวก power tool เป็นหลักเลยใช่ไหมครับ แต่ที่นี่ถ้าพูดกันง่ายๆ คือจะรวมเครื่องมือช่าง เครื่องใช้ไฟฟ้ารวมถึงเครื่องครัวต่างๆ ไว้ด้วยกัน ถ้าเป็นผู้ชายอย่างเราเวลามาเดินในร้านอะไรแบบนี้ก็คือจะเพ่งไปที่แบบเครื่องมือช่างเป็นหลักเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้ามีเครื่องใช้ในบ้านอุปกรณ์ทำความสะอาดของแม่บ้านด้วยเนี่ยลองคิดดูครับว่าต่างคนต่างเดินช็อปเนี่ยมันจะฟินแค่ไหน อย่างเครื่องดูดฝุ่นของ Bosch ตัวเนี้ยน้ำหนักเบามากๆครับ รวมถึงเสียงเนี่ยแทบจะไม่ได้ยิน แค่จับเนี่ยก็อยากสัมผัสประสบการณ์ดูดฝุ่นกวาดบ้านทันทีเลยครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะมีทั้งเครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้า ตู้เย็นแบบไซส์ใหญ่ ๆ แบบนี้ครับ เครื่องชงกาแฟมีหมดเลยครับ แต่ถ้าพูดถึงตัวที่ผมรู้สึกว้าวที่สุดก็คงเป็นเครื่องล้างจานตัวนี้แหละครับ คือฟังก์ชันต่างๆของ Bosch เนี่ยต้องบอกว่าไปไกลมากๆครับ ฟังก์ชันเพิ่มขึ้นแต่ใช้งานง่ายคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักแบบนี้คือมันตอบโจทย์สุดๆแล้วครับ และในช่วงเช้าของงานก็จะมีเชฟมาทำอาหารให้ชิมด้วยนะครับ จะใช้อุปกรณ์เครื่องครัวของ Bosch ในการทำก็ดูกันแบบ real ๆเลยครับ เติมพลังก่อนไปดูเครื่องมือช่างที่เราชอบกัน จะเป็นงานบ้านงานสวนหรือเครื่องมือช่างรวมไปถึง accessory ต่างๆ ก็มีอยู่ที่นี่ครบเลยครับ มาถึงที่ทั้งทีผมก็ไม่ลืมที่จะเติมความรู้เกี่ยวกับฟังก์ชันต่างๆ หรือวิธีการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันของ Bosch โดยที่มีพี่อ้วนเป็นคนแนะนำทุกรายละเอียดเลยครับ ก็เจาะลึกไปยันชิปที่ติดอยู่กับตัวเครื่องแต่ละเครื่อง คือจะบันทึกความจำระยะเวลารวมไปถึงเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ครับ รู้แม้กระทั่งว่ามันเกิด kickback หรือแบบเครื่องเราเนี่ยมันตกพื้นกี่ครั้ง ถ้าใช้ในงานอุตสาหกรรมหรือโรงงานเนี่ยคือเหมาะมากๆเลยครับ เราแทบไม่ต้อง record อะไรเลย ทุกอย่างจะถูกจดบันทึกผ่านแอปพลิเคชันทั้งหมด ก่อนกลับผมก็ไม่ลืมที่จะแวะเยี่ยมชมเลื่อยองศารวมไปถึงเครื่องขัดกระดาษทรายของ Bosch ตัวที่แบบจับแล้วฟินสุดๆครับสำหรับคนที่อยากได้เครื่องมือช่างหรืออยากแบบมาลองใช้งานก่อน หรือวันหยุดเนี่ยอยากมาเดินชิลๆดูเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือแบบอุปกรณ์ทำสวน ก็ครบจบที่ BoschLivingStudio เลยครับร้านจะตั้งอยู่ที่ปาร์คบางนานะครับก็สามารถมาเดินเลือกซื้ออุปกรณ์ต่างๆได้ชิลๆเลยครับ